อันนี้คือวันที่จะเข้าแล้วอันนี้คือเจอก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะตอน7 โมงเช้า
อันนี้คือวินาทีการนี้วินาทีบุกแล้วถูกไหม
ใช่ค่ะ
วินาทีบุกแล้วนะครับนี่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีการเตรียมตัวมีการเนี่ยเตรียมบุกแล้วทุกคนดู นี่ครับบุกเข้าไปจอดตอนนี้คือเขารับเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว
ค่ะ
ตำรวจล้อมรถนะครับ โดนตำรวจล้อมรถ โอ้โหตำรวจจับตำรวจ แล้วตำรวจที่ถูกจับเนี่ยเป็นยศตำรวจชั้นผู้ใหญ่ยศพันตำรวจโทท่านผู้ชมไปเจอเงินด้วย นี่ ทุกท่านในกระเป๋าขวาที่ลึกๆนั่นนะโอ้โหยัดเข้าไปนี่จะทะลุเข้าไปถึงตะตุ่มอยู่แล้วนะครับ นี่ข้างหลังคือพันตำรวจโทนะครับ ไม่ต้องห่วงน้องเรื่องนี้จบแน่นอนไม่สั่งฟ้องแต่ในใจน้องก็บอกว่าหนูห่วงพี่มากกว่าตอนนี้เดี๋ยวหลังจากหนูรับเงินไปเนี่ยพี่น่าเป็นห่วงแล้วน่าเป็นห่วงจริงๆท่านผู้ชม ทุกท่านดูสิครับแบงค์ทุกใบที่วางอยู่ที่หน้ารถตรงนี้นะครับ